ชื่อบุรณาแสงทองค่ะ จากกลุ่มเด็กรักบ้านเครือข่ายชุมชนอุบลค่ะ พวกเราจะทำยังไงที่จะ ใช้กฎ ของอาเซียนให้เกิดประโยชน์กับเราได้มากที่สุด อย่างวันนี้พวกเราก็ได้มาร่วมกันคิดนำเสนอประเด็นต่างๆ ของเราได้ประเด็น สิ่งแวดล้อมค่ะ เสนอไปว่ามันน่าจะมีการที่จะ ดูแลสิ่งแวดล้อมที่อย่างยั่งยืน เช่น การที่ มีกองทุนสนับสนุน การ ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมกิจกรรมแบบ ยังไงก็ได้ที่ดูแลสิ่งแวดล้อมของกลุ่มต่างๆ เพื่อที่จะเปิดพื้นที่สีเขียว ให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ เราคิดว่า มันน่าจะเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ เพราะว่าถ้าเราเสนอไป อยู่ในระดับของอาเซียน4ประเทศเองก็ตาม ถึงแม้จะไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้น แต่เราเองเนี่ยกลุ่มเยาวชนในชุมชนหรือว่าที่มีการรวมตัวกันของกลุ่มเยาวชนต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เลย ไม่ต้องรออาเซียนอย่างเดียว อย่างน้อยเราก็ได้ร่วมดูแลประเทศของเราไปในตัวอาเซียนภาคประชาชนมันเหมือนเป็นแบบว่า เป็นอาเซียนทางเลือกที่ จากออกมาจากกลุ่มต่างๆที่ทำงานในพื้นที่ซะส่วนใหญ่ว่า พวกเราต้องการแบบอยากให้มันเป็นแบบไหนไม่ใช่จากที่กรมอาเซียนเขามา ทำเป็นเอกสารให้เราว่าเราต้องทำแบบนี้แบบนี้แต่ว่า เราสามารถ ทำตามที่เราอยากทำแล้วมันถูกต้อง อยาก เห็นแบบ เป็นอาเซียนที่มีความร่วมไม้ร่วมมือกันแบบ เป็นจริงเป็นจังเป็นพี่น้องไม่ต้องเอามาบอกว่า ประเทศนู้นประเทศนี้เป็นแบบนี้เก่งในด้านนู้นด้านนี้แต่ว่าให้กลุ่มอาเซียนเราทุกคนเนี่ยมีความรักสามัคคีกัน แล้วก็เกื้อหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้อย่างยั่งยืนค่ะ